ยังเป็น outperform นะครับ มีการอัปเกรด target price นะครับ ขึ้นมาเป็น 6.47 บาทนะครับ จากเดิมที่ 5.36 บาท เดี๋ยวขอภาพระยะสั้นก่อนนะครับ ในเรื่องของงบการเงินไตรมาสที่ 4สำหรับไตรมาสที่ 4 นะครับ SPA ก็เรา ประมาณการนะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 58 ล้านบาทนะครับ ก็ improve ขึ้น 26% quarter on quarter แต่ว่าหดตัวลง 37% year on year นะครับ โดย Q on Q ที่ดีขึ้นเนี่ยมาจากเรื่องของ seasonal factor นะครับ ขณะที่ year on year ที่ติดลบเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมาจากในส่วนของGPM นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ GPM เนี่ยที่หดตัวลงไปด้วยนะครับ โดยในตารางที่1เนี่ยเรามีตัวเลข preview อยู่นะครับคุณบอม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพรวมรายได้นะครับของไตรมาสที่4เนี่ยรายได้เนี่ยยังเติบโตได้นะครับประมาณสัก 2% year on year นะครับก็หลักๆเนี่ยมาจากการขยายสาขา โดย ในตารางที่คุณบอมโชว์ figure ที่3เนี่ยจะเห็นว่าสาขาในปี 2025 เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากปี 2024 เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจาก 78 เนี่ยขึ้นมาเป็น 89 สาขาเลยนะครับเลยทำให้ภาพรวมของรายได้เนี่ยยังเติบโตขึ้นอยู่นะครับ ขณะที่กำไรเนี่ยที่มันหดตัวลงเนี่ยมันมาจากตัวของ net margin ที่แคบลงไปนะครับจาก ในส่วนของ staff utilization rate นะครับที่ลดลงเนื่องจากว่าจำนวนคนจีนเนี่ยมันหายไปนะครับเลยทำให้ฐานลูกค้าชาวจีนเนี่ยมันลดลงไปนะครับ outlook ไตรมาส1เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังดีต่อเนื่องนะครับสำหรับ SPA นะครับจากการที่มีตรุษจีนนะครับน่าจะเห็น earnings เนี่ยน่าจะ improve ขึ้นได้นะครับในเชิงของ quarter on quarter แล้วก็ในเชิงของ year on year ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของ benefit จากการที่คนจีนกลับมาเนี่ยแน่นอนว่า SPA เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ benefit สูงสุดนะครับในตารางที่คุณบอมโชว์นะครับตารางที่2เนี่ยเราเห็นเลยว่าproportion ของลูกค้าชาวจีนนะครับในปี 19เนี่ยอยู่ที่ 55%นะครับ ขณะที่ในส่วนของปี 24เนี่ยเหลืออยู่ 40%นะครับแล้วก็ 25เนี่ยอยู่ที่ 30%โดย revenue contribution จากคนจีนนะครับที่ 30%ในปี 2025 เนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงมา แต่ก็ยังถือว่า เป็น proportion ที่ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับในหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีนี้นะครับปี 2026 เนี่ยเราคาดการณ์ว่าตัวนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะมีการเติบโตขึ้น 25% year on year นะครับผมคิดว่า SPA เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ได้รับ direct benefit นะครับจากการที่คนจีนเนี่ย recover กลับมา โดย staff utilization rate นะครับ at normal level ของ SPA เนี่ยอยู่ที่ 82% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ปีที่แล้วนะครับไอตัว U rate เนี่ยมันลงมาเหลืออยู่ที่ 76%เนี่ยแล้วก็ pressure margin เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ <coughs> เห็น การฟื้นตัวของ margin ได้ตั้งแต่ปี 2026 เนี่ยเป็นต้นไป โดย earnings นะครับปี 2026 เนี่ยเราคาดว่าจะเติบโตได้ราวๆสัก 36% นะครับ โดย driver หลักเนี่ยอาจจะมาจากทั้งในส่วนของรายได้นะครับที่เราคาดว่าจะโต 11%แล้วก็ margin นะครับอันนี้สำคัญนะครับเรื่องของ margin expansion เนี่ยเราคิดว่าน่าจะ improve ขึ้นได้นะครับหลักๆที่ earning ของ SPA ลงเยอะในปี 25 เนี่ยไม่ใช่รายได้นะครับแต่ว่าเป็น margin จะเห็นว่า net margin เนี่ยปี 2024 เนี่ยอยู่ที่ 19% นะครับในตารางที่ 5 ปี
อืม
2025 เนี่ยลงมาเหลือเพียงแค่ 12% นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันมาจากในส่วนของการที่เขาขยายสาขานะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นขณะที่รายได้เนี่ยมันไม่ได้โตตามเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมันหายไปนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยทำการตลาดกับคนไทยแล้วก็ไป ลูกค้าชาติอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีที่คนจีนกลับมาบวกกับฐานที่เขามีการขยายฐานลูกค้าไปแล้วเนี่ยน่าทำให้ในส่วนของ net margin ของบริษัทเนี่ยมีการฟื้นตัวได้นะครับในปี 2026 ซึ่งเราเบื้องต้นเนี่ยเรามองอยู่ที่ 15% นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ ฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับในส่วนของ net margin ก็ภาพรวมนะครับเรามีการ revise นะครับ earnings ด้วยนะครับ25เนี่ยเรา revise ปรับเพิ่มขึ้น 2% นะครับปี 26 ขึ้น 7% นะครับปี 2027เนี่ยเราปรับเพียงแค่ 1%โดย target price ใหม่ของเรานะครับที่ 6.47 บาทเนี่ยอันนี้เนี่ยเรามีการ incorporate ในส่วนของ Project Wellness ที่พัทยาเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ โดย sum of the part เราเนี่ยมาจากตัวของ core business นะครับก็คือตัวของธุรกิจเดิมเนี่ยอยู่ที่ 5.7 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจ wellness เนี่ยอยู่ที่ 75 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เรายังไม่เชื่อในส่วนของ wellness นะครับก็อันนี้ก็สามารถ strip out ออกไปได้นะครับที่ 75 สตางค์บนราคาเป้าหมายของเราครับ